สวัสดีครับนี่เลยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็มีสินค้ามาแนะนำกันนะครับผม นี่นะครับวันนี้ก็จะเป็นตัวนี่เลยนะครับจะเป็นตัว capo ของยี่ห้อทาก้านะครับผม นี่เลยนะครับจะเป็น capo โลหะอย่างดีนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับผมจะมาสาธิตดูว่า capo ตัวนี้นะครับสามารถใช้งานทำอะไรได้มั่งนะครับผมโอเคครับผมก็ไปดูกันเลยนะครับครับผมนะตัว capo นะครับผมนะก็คือปกติพื้นฐานเราจะใช้เพื่อนะครับเพิ่มคีย์เสียงลดคีย์เสียงนะครับผมแต่ตัวนี้นะครับผมนะพิเศษหน่อยนะครับผมนะก็จะมีที่งัดหมุดตรงนี้ด้วยนะครับก็คือเอาไว้ถอดตัวนี้นะเวลาเราจัดการกับพวกสายกีตาร์นะครับสามารถใช้ตัวนี้งัดได้เลยนะครับผม นี่นะครับเราสามารถใช้ capo นะครับคีบไปตรงนี้ได้นะครับ คีบไปแบบนี้เลยนะครับผม สายก็อยู่จะลักษณะนี้นะครับเราสามารถ จัดการซ่อมบำรุงตรงนี้ได้นะครับผมสายก็ไม่รุงรังด้วยนะครับผม นี่เลยนะครับผมนะประโยชน์ของ capo นะครับ capo ตัวนี้สามารถถอดหมุดกีตาร์ได้นะครับผมเราใส่ผมจะถอดให้ดูหนึ่งตัวนะครับ นี่นะครับง่ายๆนะครับผมนี่เห็นไหมแข็งแรงนะครับผม เจ๋งนะครับผมนะครับ capo ตัวนี้นะครับทำได้หลายอย่างนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับสามารถเสียบ pick ได้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมเอา pick มาเสียบให้ดูสักครู่นะครับผมนี่นะครับผมนะก็ capo ตัวนี้นะครับสามารถเสียบ pick ตรงนี้ได้ด้วยนะครับผมนะเจ๋งเลยนะครับผม สวยงามนะครับผมนะ capo ของยี่ห้อทาก้านะครับผม capo โลหะนะครับอย่างดีนะครับของยี่ห้อทาก้าตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคา220 บาทเท่านั้นนะครับผมก็ท่านไหนสนใจนะครับผมนะ capo ตัวนี้นะครับผมนะมีประโยชน์มากนะครับผมก็สามารถติดต่อบอกมาได้เลยนะครับหรือจะมาดูสินค้าเพิ่มเติมที่ร้านเราก็เชิญได้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมก็ต้องขอฝากร้านNumusicไว้ด้วยนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ด้วยนะครับ